เงินหมื่นเฟสสอง ใครจะได้บ้าง มีเงื่อนไขอย่างไร คุณคือหนึ่งใน สามจุดสอง ล้านคนนั้นหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็นำความคืบหน้าและความชัดเจนนะครับในการแจกเงินหมื่น ของเฟสที่สองนะครับที่จะมีการแจกให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับนอกจากการสำรวจของกระทรวงการคลังแล้วทราบว่าคนกลุ่มนี้นะครับที่จะได้รับแจกเงินหมื่นเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามจุดสอง ล้านคนโดยบอกว่าของขวัญจากรัฐบาลนะครับถึงจะช้าไปนิดนึงกะว่าจะให้ทันในช่วงปีใหม่แต่ก็ไม่ทันช่วงปีใหม่แต่ยังไงยังไงก็ยังรับปากนะครับว่าจะจ่ายให้ทันภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่างแน่นอนนะครับโดยวันที่จะเคาะและประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ จะเกิดขึ้นก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้อย่างแน่นอนครับท่านผู้ชม รายละเอียดและความชัดเจนในการแจกเงินหมื่นในเฟสที่สองนี้ได้ผ่านที่ประชุมครม.มาแล้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมโดยมติครม.เนี่ยอนุมัติให้มีการแจกเงินในเฟสที่สองภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แหละครับและในเฟสนี้นะครับก็จะยังแจกเป็นเงินสดๆนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ และผ่านเงื่อนไขซึ่งทางกระทรวงการคลังเคาะแล้วนะครับว่ามีผู้ที่ได้รับแจกในรอบนี้ประมาณ สามจุดสอง ล้านคนในการแจกจะแจกเป็นเงินสดโดยการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับฟังดีๆนะครับที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนเท่านั้นผู้ที่ผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์จะใช้ไม่ได้นะครับและผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินหมื่นในครั้งนี้จะต้องผ่านการลงทะเบียนไว้กับแอปทางรัฐ ไว้แล้วเท่านั้นและอยู่ในสถานะขั้นที่สามนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าในเฟสที่สองนี้ได้แน่และจะได้เป็นเงินสดด้วย จะแจกให้เหมือนกับเฟสที่หนึ่งและยืนยันนะครับจะแจกให้ทันตามกำหนดก็คือภายในตรุษจีนที่จะถึงนี้พูดง่ายๆก็คือจะแจกให้ไม่เกินวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้อ่าซึ่งเป็นวันตรุษจีนนะครับท่านผู้ชม สำหรับเกณฑ์นะครับและก็เงื่อนไขของผู้ที่จะได้รับแจกในเฟสที่สองเนี่ยมีอะไร กันบ้างนะครับตามมาดูกันครับ สำคัญที่สุดนะครับ ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้วเท่านั้นนะครับตามที่เป็นไปตามมติของครม.ที่ได้มีการปิดการลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วนะครับใครยังไม่ได้ลงก็ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับอันที่สองนะครับมีสัญชาติไทย นะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับ มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คือพูดง่ายๆคือต้องเกิดก่อนหรือเกิดภายในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ถึงจะเป็นผู้สูงอายุที่ จะได้รับเงินนะครับ อันต่อมานะครับ ไม่เป็นผู้มีรายได้พึงประเมิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี หรือสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันต่อมานะครับ เงื่อนไขต่อมา ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกัน เกิน ห้าแสน บาท ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครจะไปถอนออกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ เงื่อนไขต่อมานะครับ ไม่เป็นผู้อยู่ในสถานสงเคราะห์ ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ข้อมูลณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เงื่อนไขต่อมา ไม่เป็นผู้ต้องขัง สี่ ประเภท ของกรมราชทัณฑ์นะครับ ก็เงื่อนไขก็คือณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นกัน สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ต้องไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือเงินหมื่นในเฟสที่หนึ่งที่ได้รับแจกไปแล้วนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณผู้ชม ตัวท่านเป็นหนึ่งใน สามจุดสอง ล้านคนหรือเปล่านะครับ คุณสมบัติและเงื่อนไข เป็นไปตามที่พูดให้ฟังแล้วหรือยังนะครับ หากเข้าเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับ ก็ให้รอฟังวันประกาศสิทธิ์ และก็รอรับโอนนะครับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลได้เลยนะครับ จึงจะมาถึงจะมาช้านะครับ แต่ยังไงก็ก็ยังมาครับ ดีกว่าไม่มานะครับ ส่วนท่านใดที่คิดว่าตัวเองอยู่ในเกณฑ์และเงื่อนไขนี้หากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนแล้วนะครับ ก็ให้รีบไปผูกไว้รอได้เลยนะครับ ส่วนในเฟสที่สามนะครับบุคคลทั่วไปนะครับ รัฐบาลก็บอกว่าจะดำเนินการอย่างแน่นอนนะครับ แต่คงจะไม่เน้นไปเรื่องระบบนะครับ แต่คงจะเน้นไปที่ระบบดิจิตอลผ่านทางแอปทางรัฐหรือซุปเปอร์แอปที่เขาเรียกกันนะครับ ส่วนจะเป็นวันใดเวลาใดรอฟังการประกาศจากทางรัฐบาลอีกทีนะครับผม ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ก็รบกวนให้กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำข่าวสารดีๆ มาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกัน และจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ